เฉลยแล้ว รวยผิดตาเงินสะอาดหรือไม่ เปิด หก ธุรกิจ แอร์ ภัณฑิลา ขยันไม่มีพัก ทุ่มสร้างอาณาจักร ห้าร้อย ล้านก่อนถูกเปิดโปง เป็นอีกหนึ่งพิธีกรดาราสาวไซส์มินิใจแกร่งมาก อย่าง แอร์ ภัณฑิลา ฟูกลิ่น ซึ่งเธอนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานาน และมีผลงานโดดเด่นมากมาย จนกระทั่งมีแฟนคลับชื่นชอบและติดตามเธอจำนวนมาก นอกจากเธอนั้นจะมีอาชีพในวงการบันเทิงแล้ว เธอก็มีธุรกิจของตัวเองมากมาย เพราะความจนมันน่ากลัว ทำให้ไม่ว่าจะงานอะไรเธอทำหมดจ้า สำหรับ แอร์ ภัณฑิลา ฟูกลิ่น ที่อยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปี นอกจากจะขยันรับงานในวงการบันเทิงแล้ว เจ้าตัวยังได้ทำธุรกิจอีกมากมาย เพราะเป็นคนที่ไฮเปอร์อยู่นิ่งๆไม่ได้ เรียกว่าอะไรที่ทำแล้วได้เงินไม่ว่าจะเล็กๆน้อยๆ แอร์ก็ทำหมดทุกอย่าง โดยแอร์ได้พาทัวร์ธุรกิจ ห้าร้อย ล้านผ่านทางคลิป เปิดธุรกิจ ห้าร้อย ล้าน ทำทุกอย่างที่ได้เงิน ทาง YouTube อ๋อแอร์เอง ซึ่งเจ้าตัวนั้นมีธุรกิจทั้งหมด หกถึงเจ็ด ธุรกิจ จาก สิบแปด ธุรกิจ ก่อนหน้านี้เคยขนของจากโรงเกลือมาขายกับเพื่อน รวบรวมธุรกิจดาราสาวแอร์ ภัณฑิลา หลังโดนพาดพิงเสียหายถูกชาวเน็ต พุ่งเป้าว่าเป็นดาราอักษรอ พัวพันกับธุรกิจสีเทา เกี่ยวเว็บพนัน ซึ่งความจริงแล้วที่ผ่านมา แอร์เป็นคนดังคนหนึ่งที่ขยันทำงานสุดๆ นอกจากจะรับงานในวงการบันเทิงแล้ว ยังทำธุรกิจอีกมากมาย ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แอร์เคยพาชมธุรกิจของเธอผ่านช่อง YouTube Zense Entertainment กับชื่อตอนที่ว่า อ๋อแอร์เอง อี พี สิบ เปิดธุรกิจ ห้าร้อย ล้าน ทำทุกอย่างที่ได้เงิน เพราะแฟนๆหลายคนก็แห่สงสัยกันไม่น้อยว่า นอกจากงานในวงการบันเทิงแล้ว เธอยังผันตัวมาทำธุรกิจอะไรกันอีกบ้าง ซึ่งก่อนหน้านี้แอร์ได้พาไปชมธุรกิจส่วนตัวที่ตนเองได้ทำผ่านทาง YouTube ว่า มีธุรกิจทั้งหมดดังนี้ ธุรกิจเกี่ยวกับการซื้อลิขสิทธิ์ตัวการ์ตูนต่างๆ เอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ ธุรกิจร้านดอกไม้ Flower by Air ที่เปิดมาแล้ว สิบ ปี ธุรกิจชุดว่ายน้ำ Beauty and the Beast ร้านขายกระเป๋าและรองเท้า Body ดอท บี เค เค ธุรกิจร้านทำเล็บทำผม Pink Area Beauty Bar and Cafe แอร์ได้พาไปดูโกดังสินค้าเป็นธุรกิจ แอปโซพัส เกี่ยวกับการซื้อลิขสิทธิ์ตัวการ์ตูนต่างๆ เอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ ซึ่งมีสต็อกสินค้ากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านอยู่ที่นี่ เป็นข้าวของเครื่องใช้จากการ์ตูน ลิขสิทธิ์กว่า หนึ่งพัน รายการ แอร์บอกว่าธุรกิจอันนี้เป็นธุรกิจที่ตนเองไปขอหุ้นกับเขา ซึ่งหุ้นส่วนเขาทำมานานมาก และยอดเดือนนี้ก็อยู่ที่ สี่สิบแปด ล้าน เอาเป็นว่าต้องดูกันต่อไปค่ะ ว่า หก ธุรกิจนี้เป็นเงินสะอาดเหมือนที่คนจับตาดูหรือไม่